ปรบมือรัวๆ อั๋น ภูวนาทชื่นชมเนวคิดของเเอนชิลีหลังคว้ามงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเเล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับสาวงามผู้ที่คว้ามงกุฎเพชรในครั้งนี้คือ แอนชิลี สก๊อต-เคมมิส ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ล่าสุดในอินสตาแกรมของพิธีกรชื่อดังอย่างอั๋น ภูวนาท คุนผลิน ได้โพสต์ภาพของเเอนชิลีพร้อมระบุแคปชั่นว่า Real Size Beauty เห็นด้วยจังไม่ได้จะบอกว่าอ้วนแล้วสวย หรือผอมแล้วสวยกว่าแต่สวยได้ทุกแบบแบบที่ดูแลตัวเองอย่างดีแข็งแรงกายและใจ คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน สวยมีตั้งหลายแบบอย่าเผลอไปรู้สึกแย่เพราะเราเองที่ยอมให้คนอื่นแหย่เอาไม้บรรทัดเขามาเป็นบรรทัดฐานวัดความถูกผิดดีงามของเราโดยไม่จำเป็น ชอบที่แอนสกอต-เคมมิส เอาเรื่องนี้มาพูดทำความเข้าใจดีๆนะไม่ได้จะบอกโลกว่าให้ช่างแม่มมันเสียทุกเรื่อง แต่ต้องทำดีที่สุดก่อนแล้วถึงค่อยให้สิทธิ์ตกลงกับตัวเองได้ว่าช่างมัน ถ้าช่างแม่มช่างมันเร็วเกินไป สุดท้ายจะไม่เหลืออะไรให้ช่างนอกจากพุงตัวเองยินดีกับมงใหม่เมื่อคืนนี้ส่วนเวทีมิสทิฟฟานี่ ยูนิเวิร์สรอปีหน้านะจ๊ะ